วิเคราะห์บอลวันนี้ครับกับทางด้านของพี่หมอกลับมาเหมือนเช่นเคยกับแนวทางนะครับทีเด็ดบอลเต็งบอลสด ซึ่งเพื่อนๆท่านไหนนะครับอยากได้แนวทางทีเด็ดบอลสดแบบ VIP บอลเต็งแบบ VIP นะครับสามารถแอดไลน์ด้านล่างแล้วก็ทักหาพี่หมอนะครับได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งถ้าใครอยากดูผลงานนะครับแบบ VIP ก็สามารถแอดไลน์ด้านล่างนะครับแล้วก็ขอดูเรื่องของการรีวิวผลงานได้ตลอดนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มที่คู่ที่จะวิเคราะห์กันวันนี้นะครับ คัดมาให้เนี่ยทั้งหมด เจ็ด ตัว ขอเริ่ม <coughs> ที่ไปฟุตบอล สวีเดนออสเวนคานก่อนนะครับ คู่ระหว่างวานาโมครับเจอกับฮามสตาร์ดคู่นี้เนี่ย head to head พบกัน สิบ นัดหลังสุด เป็นฮามสตาร์ดที่ทำได้ดีกว่าครับ พวกเขาชนะสามชนะ หก เสมอ สาม แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับ ส่วนผลงานเนี่ย เจ็ด นัดหลังสุดที่ฮามสตาร์ดต้องมาเยือนนะครับ พวกเขาชนะ ห้า เสมอ สอง ไม่แพ้เลย ผลงานวานาโมครับ ยี่สิบ นัดหลังสุดเนี่ย พวกเขาชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ เก้า เกมในบ้านชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ เจ็ด นะครับ มาที่ฮามสตาร์ดเนี่ยผลงาน ยี่สิบ นัดหลังเนี่ยชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ไป เก้า เกมเยือนชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ไป สิบเอ็ด จริงๆ ผลงานของฮัมสตัดไม่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูเนี่ย ฮัมสตัดอยู่กลางตารางนะครับ วานาโมอยู่อันดับ สิบหก อืมผมว่าเกมนี้เนี่ยถ้าดูจากทรงแล้วเนี่ย วานาโมเป็นต่อตลอดนะครับ แล้วก็ฮัมสตัดมักจะเก็บชัยชนะได้ ผมมองว่าเกมนี้ถ้าดูทรงแล้วเนี่ย ฮัมสตัดดีกว่าชัดเจนนะครับ ผมว่าเกมนี้ให้เชียร์ที่ฮัมสตัดครับ เชื่อว่าน่าจะชนะได้ แล้วก็ไปที่ คู่ต่อไปครับนอคอปิงเจอกับ เอ ไอ เค โซนาคู่นี้นะครับ Head to Head พบกัน สิบ นัดหลังสุดเนี่ยเป็น เอ ไอ เค นะครับทำได้ดีกว่าชนะ หก เสมอ ศูนย์ แพ้ สี่ ส่วน เมื่อ เอ ไอ เค เนี่ยต้องมาเยือนนอโคปิงนะครับ สิบ นัดหลังสุดเป็นนอโคปิงที่ทำได้ดีกว่า พวกเขาชนะ ห้า เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สอง นอโคปิงครับ ยี่สิบ นัดหลังเนี่ยชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ไป เก้า ส่วนผลงานในบ้านชนะ แปด เสมอ สี่ แพ้ แปด เอ ไอ เค ครับ ยี่สิบ นัดหลังเนี่ยชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ไป เจ็ด ส่วนเกมเยือนชนะ แปด เสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป เก้า อืมถ้าดูจากตรงนี้นะครับ เรทราคาเป็น เอ ไอ เค เอ ไอ เค เกมเยือน ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าผลงานเนี่ยช่วงหลังถือว่าโอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเราดูนอโคปิง นอโคปิงเกมในบ้านไม่ค่อยดี เกมโดยรวมก็ไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ว่า head to head เนี่ยที่น่าตกใจคือนอโคปิงพอเล่นในบ้านเนี่ยมักจะทำผลงานได้ดีกว่านะครับ ดีกว่าชัดเจนเลย แล้วก็ ช่วงหลังเนี่ยที่มาเยือนอ่ะที่เล่นเจอกันเนี่ยถือว่าบอล ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แต่ว่าถ้าใครเล่นในบ้านเนี่ยช่วงหลังจะทำผลงาน ได้ดีกว่า อืม ใช่ ผมว่าเกมนี้ลอง กัดฟันถือหาง เจ้าบ้านครับ ผมว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์นะ เท่าที่ดูตอนนี้ เดี๋ยวผมขอดูก่อนเดือนนี้ โอ้แต่ เจ้าบ้านไม่ได้ดีมากเลยผลงานในบ้านอ่ะ อืม เกมเยือน เอ เค ล่ะ เกมเยือน เอ เค ก็ <coughs> ก็ไม่ดีนะ ผมมองว่าก็ไม่ได้ perfect อืม แต่ช่วงหลังฟอร์มดี ผมว่าอย่างที่บอกผมว่าลองกัดฟันเชียร์นอโคปิงดูครับ เชื่อว่าน่าจะอย่างน้อยไม่น่าแพ้ แล้วก็ไปที่คู่ต่อไปนะครับ เอ่อ เป็นคู่ระหว่าง บอลสเปนแล้วกันนะครับ สเปนดิวิชั่นสอง บูโกสเจอกับกรานาดานะครับ คู่นี้เนี่ย head to head พบกัน สี่ นัดนะครับ เป็นกรานาดาดีกว่าชนะ สอง แล้วก็เสมอ สอง ส่วน ผลงานเกมเยือนเนี่ย กรานาดาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง นะครับ ที่ต้องมาเล่นที่นี่ บูโกสครับ ยี่สิบ นัดหลังชนะ เจ็ด เสมอ แปด แพ้ ห้า เกมในบ้านเนี่ยชนะ สิบ เสมอ ห้า แพ้ ห้า นะครับ แล้วก็กรานาดาเนี่ย ยี่สิบ นัดหลังเนี่ย พวกเขาชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สิบเอ็ด ส่วนเกมเยือนชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สิบเอ็ด เกมเยือนนอคบอ่ะกรานาดาก็ไม่ได้ถือขั้น perfect นะครับ โอ้โห แล้วก็ผลงานช่วงหลังแย่มากกรานาดา อืม แย่มากๆ ใช้คำนี้ได้เลยครับ มาเจอกับบูโกรสที่ผลงานในบ้านผมว่าพอกินได้นะครับ พอกินได้ แล้วก็ผลงานแหมแต่ผลงานกรานาดาดีกว่าชัดเจนเลยอ่ะ <coughs> โอ้แล้วบูโกรสส่วนใหญ่ก็ เป็นต่อด้วยแล้วเป็นตัวต่ออยู่นิดนึง ผมว่ากัดฟันบูโกรสดูครับ เชื่อว่าน่าจะเฉือนได้ นะครับสำหรับคู่นี้ ก็ไปที่คู่ต่อไปครับ คู่ระหว่างกาลาตาซารายครับ เจอกับคอนยาสปอร์ คู่นี้เนี่ย head to head พบกัน สิบ นัดหลังสุด กาลาชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้แค่ สอง ครับ ส่วนผลงานที่กาลาต้องเล่นในบ้านแล้วเจอกับคอนยาสปอร์เนี่ย สิบ นัดหลังชนะ เจ็ด เสมอ สาม ไม่แพ้เลยนะครับ แล้วก็แต่ไม่ค่อยชนะราคาสักเท่าไหร่ แล้วก็ กาลาเนี่ยผลงาน ยี่สิบ นัดหลังนะครับ ชนะ สิบแปด เสมอ หนึ่ง แพ้แค่ หนึ่ง ส่วนผลงานในบ้านเนี่ยชนะ สิบสาม เสมอ เจ็ด ไม่แพ้เลย คอนยาสปอร์นะครับ ยี่สิบ นัดหลังชนะ สิบสอง เสมอ หนึ่ง แพ้ เจ็ด ส่วนเกมเยือนเนี่ยชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ สิบ อืม ถ้าดูจากผลงานเนี่ย ยังไงทางด้านของกาลาก็ดีกว่าชัดเจนนะครับ แต่ช่วงหลังเนี่ยคอนยาสปอร์ถือว่าฟอร์มก็โอเคนะ อืม เป็นทีมที่ ยิงประตูนะครับ ส่วนกาลาเนี่ยผมว่าเป็นเป็น เป็นทีมที่ในบ้านเก่งอยู่แล้วนะครับ จะยิงถึงหรือเปล่านี่คือประเด็น ซึ่งถ้ามองตรงเนี้ยพวกเขาเพิ่งโดนมา ห้าหนึ่ง นะครับ แต่ว่าเกมในลีกเนี่ยในบ้านผมว่ายังพอเชื่อเชื่อถือได้ นะครับ ในบ้านเนี่ยยังพอ ยังพอกินได้อยู่แล้ว แล้วก็คู่นี้เนี่ย โอเคเจอเกิเจอกันล่าสุดเสมอ ศูนย์ศูนย์ แบบไม่มีสกอร์นะครับ แล้วก็ เออเจอเจอกันช่วงหลังเนี่ย อืมบอลจะยิงก็ไม่ยิง จะนี่ก็ไม่นี่นะครับ แต่ถ้า rate เหรอ rate ประมาณ หนึ่งจุดห้า กาลาเล่นในบ้าน อืม หนึ่งจุดห้า แล้วเล่นในบ้านครับ จริงๆก็ไม่ค่อยชนะนะ อืม ไม่ค่อยชนะ โอกาสที่จะชนะน้อยอะครับ ส่วนใหญ่จะมีหลุดมานิดๆหน่อยๆ คือถ้าดูจากทรงนี้เนี่ย คอนยาสปอร์ ยิงมาตลอด มีเกมที่แล้วไม่ยิง แต่ยิงเยอะมาตลอด คอนยาสปอร์ เดือนแปด คอนยาสปอร์โอเคนะ ผมว่าเกม เกมนี้เหรอ ลองโหยิงสองลูก ผมว่าลองกัดฟัน แหมแต่ แต่ช่วงหลังๆก็ทรายเบรกโอเคนะ ลองกัดฟันเชียร์กาลาครับ เชื่อว่าน่าจะไปได้ แล้วก็ไปที่คู่ต่อไปนะครับ เป็นบอลซาอุดิอาระเบียกันบ้าง คู่ระหว่างอัลฮาดัสอัลฮาดัสเจอกับอัลฮิรานนะครับ คู่นี้เนี่ย head to head พบกันนะครับ ทั้งหมด สี่ นัด เป็นอัลฮิรานที่ทำได้ดีกว่าชนะ สาม แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับ ส่วนผลงานเกมเยือนเนี่ยอัลฮิรานชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ผลงานของอัลอาดัสเนี่ยยี่สิบนัดหลังชนะ เจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ไป หก ครับ ส่วนผลงานในบ้านชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ สี่ อัลฮิรานเนี่ย ยี่สิบ นัดหลังชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้แค่ สอง เกมเยือนชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แพ้แค่ สาม เอ่อ ผมมองว่าคู่นี้นะครับอัลอิรานเนี่ยดูดีกว่า แต่ว่าไม่ค่อยชนะราคานะ เกมเยือนนี้แทบจะช่วงหลังไม่ชนะราคาเลย เกมในบ้านของอัลอาดัสก็ถือว่าไม่ไม่ได้ดีนะครับ อืม ไม่ค่อยชนะ อัลอาดัส อัลอิราน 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 ผมว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะสำหรับคู่นี้ แต่ถ้าให้ชอบให้เชียร์จริงเชียร์อัลอิรานครับ ก็ไปที่บอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ คู่ระหว่างมิลวอลเจอกับวัตฟอร์ด คู่นี้เนี่ย ถ้าเราดูจาก head to head นะครับ มิลวอลกับวัตฟอร์ดเนี่ยสถิติเจอกัน สิบ นัดหลังมิลวอลทำได้ดีกว่าชัดเจนครับชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังที่มิลวอลเล่นในบ้านชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สี่ นะครับถือว่าสูสีมิลวอลยี่สิบ นัดหลังชนะ สิบสอง เสมอ สอง แพ้ไป หก ครับแล้วก็เกมในบ้านชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ เจ็ด ส่วนวัตฟอร์ดเนี่ยยี่สิบ นัดหลังชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ไป เก้า ครับส่วนเกมเยือนชนะ สาม เสมอ หก แพ้ไป สิบเอ็ด เกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับสำหรับวัตฟอร์ด ผมว่าทรงนี้เนี่ยถ้าดูจากผลงาน มิวอลก็ไม่ได้ต่อเยอะไม่ค่อยต่อเยอะแต่ว่าโหไม่ค่อยชนะราคาเลยอ่ะอืมอาจจะส่วนใหญ่วัตฟอร์ด เป็นต่อ อาจแต่ช่วงหลังเจ้าบ้านเป็นต่อหมด อืมช่วงหลังเจ้าบ้านเป็นต่อหมดแล้วก็ไม่ชนะราคาด้วย ใช่แปลกมากๆแต่ทีนี้ถ้า head to head เอ่อผมขอห้านัดหลังสุดล่ะ ห้านัดหลังสุดเจ้าบ้านก็ยังดีกว่านะ อืมโหแต่เจ้าบ้านไม่ชนะเลยอ่ะ <coughs> ไม่ชนะเลยนี่คือสิ่งที่แปลกครับ อ่ะแต่ถ้าต่อ โอเคผมว่าพอกัดฟันได้นะครับสำหรับคู่นี้ลองกัดฟันเชียร์มิวอลครับเชื่อน่าจะไปได้ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับของวันนี้เป็นนาโปลีเจอกับปิซ่าคู่นี้เนี่ย head to head เจอกันสามนัดนะครับเป็นนาโปลีที่ทำได้ดีกว่าชนะสองเสมอหนึ่งมาที่ผลงานนาโปลียี่สิบนัดหลังเนี่ยชนะสิบสามเสมอสี่แพ้สามครับส่วนผลงานในบ้านชนะสิบห้าเสมอสามแพ้สองปิซ่าครับยี่สิบนัดหลังเนี่ยชนะยี่เอ่อชนะเก้าเสมอห้าแพ้ไปหกเกมเยือนชนะแปดเสมอหกแพ้หก ก็ปิซ่าจริงๆเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ ถ้าดูจากผลงานเนี่ย ก็พอไปได้ พอไปได้แต่ก็ไม่ไม่ชนะแต่ว่าเสียประตูน้อยนะครับอืมเสียประตูน้อย แต่วันนี้มาเล่นเกมเยือนเนี่ยน่าจะหนักอยู่นะครับนาโปลีในบ้านเนี่ยผมว่าชนะอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะชนะราคาไหมเพราะโอ้โห สูงถึง หนึ่งจุด หนึ่งจุดเจ็ดห้า อืม นาโปลีโดนใบแดงมานะครับก็วัดอะไรไม่ได้ ผมว่าเกมนี้ถ้าให้ถือหางเหรอ อืมปิซ่าเป็นทีมที่ แหมน้องใหม่อ่ะ เล่นในบ้านเสียลูกเดียว เกมเยือนแอตแลนตาแอตแลนตาผมว่าไม่ดีจริงๆฤดูกาลนี้ อืม กัดฟันผมว่ากัดฟันเชียร์ลึกๆดีกว่าลองกัดฟันเชียร์นาโปลีครับน่าจะผ่านได้นะครับก็แนวทางทั้งหมดเนี่ย ก็สำหรับทั้งวันจันทร์นะครับมีเจ็ดคู่ขอเริ่มที่คู่แรกนะครับนาโปลีเจอกับปิซ่าคู่นี้ให้เชียร์ที่นาโปลีนะครับแล้วก็คู่ต่อไปมิลวอลกับวัตฟอร์ดให้เชียร์ที่มิลวอลแล้วก็ บอลอย่างอัลดารัสกับอัลฮิรานให้เชียร์ที่อัลฮิรานครับบูโกสกับกานาดาให้เชียร์บูโกสกาลาตาสรายครับให้กับคอนยาสปอร์ให้เชียร์กาลาตาสราย วานาโมกับฮัมสตัดครับให้เชียร์ที่ฮัมสตัดแล้วก็คู่สุดท้ายนอโคปิงกับ เอ ไอ เค โซนานะครับให้เชียร์ที่นอโคบิงทั้งหมดเจ็ดคู่สำหรับแนวทางวันนี้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากได้แนวทาง VIP บอลสดบอลเต็งก็สามารถแอดไลน์ด้านล่างนะครับแล้วก็ทักหาทางด้านของพี่หมอได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ